ล้างนี่มันในมือมันจะติ๊กก็ธรรมดา กูเป็นแค่คนธรรมดา ตอนนี้กูมาเป็นสตาร์ กูเอาแค่กัญชา กูไม่ได้ติดยา แต่เพื่อนกูมีใบมาได้ต้องปิด
โอ๊ย ไอ้สะ ไอ้จิ้งจกอือบูด
มึง กูขอคุยด้วยหน่อยแป๊บนึง
อ๋อ ขอโทษค่ะ ไม่สะดวกค่ะ ไม่สะดวก
แป๊บนึงมึง
โทษนะคะ ไม่สะดวกค่ะ
เดี๋ยวมึง กูยังไม่ได้คุยอะไรกับมึงเลยนะ ปล่อยค่ะ
โทษค่ะ ไม่สะดวกนะคะ
5 นาทีก็ได้มึง
โทษค่ะ ไม่สะดวกนะ
มึง 2 นาทีก็ได้ มึง อะไรวะ
เอาไอ้โจ๊ก เป็นไงบ้าง
ฮะ เป็นไงบ้างเหรอ อุ้ย กูยังไม่ได้ทันตั้งตัวเลยอะ กูตกใจอะ <laughs> กูตกใจ เออ มึงถามกูใช่ไหม โอเค มันถามกู มันถามกู <laughs> กูตอบว่าอะไรดีวะเนี่ย โอเค ตั้งสติ กูตอบมึงว่าอะไรดีเนี่ย โอ้ย เฮ้ย มันรู้ความลับกูหรือเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย หรือว่าเขาแค่อยากทำความรู้จักเฉยๆอะ แค่อยากรู้จักหรือเปล่าวะ เลี้ยงไง มึงคิดเยอะละ คิดเยอะเกิน ใครคิดเยอะ มึงก็คิดเยอะ เฮ้ยวะ แล้วมองหน้ากูทำไมเนี่ย
ถ้ากูตอบแบบ เออ ก็ดีอย่างเงี้ย มันจะดูหยิ่งไปหรือเปล่าวะ มึง แต่มันดูจะไม่มีมารยาทอะสิ เอ้ย
ไม่ แต่ถ้ากูตอบยาวมันต้องคุยเยอะแน่ๆเลยอะ
เอ้ย อาจจะอ้วกแตก เออ ทำไงดีเนี่ย เออ
งงอะ งงไปหมดแล้ว ฮะ นี่มันมองหน้ากูสิ มองหน้ากูเหรอฮะ มึงมองหน้ากู
กูไม่พร้อม กูไม่พร้อมเลย ฉันสบายดี เมื่อฉันออกไปจากห้องและเห็นว่าลูกกำลังเล่นเกม และเวลาฉันกลับมาฉันเห็นลูกฉันเล่นเกมอีกครั้ง ฉันเลยรู้เลยว่ามันเล่นเกมตลอดเวลา และมันทำให้แม่โกรธมากๆ และเมื่อฉันออกไปจากห้องและเห็นว่ามันเล่นโทรศัพท์ และเมื่อฉันกลับมา ฉันเห็นมันทำการบ้าน
มันทำให้ฉันรู้เลยว่ามันเพิ่งเริ่มทำการบ้านตอนกูกลับมา เอาอีเด็กนี่ คิดว่ากูไม่รู้เหรอ
และเมื่อฉันออกไปจากห้องและเห็นว่ามันกำลังทำการบ้าน
และเมื่อฉันกลับมาและฉันเห็นว่ามันกำลังเล่นเกม
ทำให้ฉันรู้เลยว่ามันจับโทรศัพท์ตอนที่กูออกไปพอดี ตอนที่ฉันออกไปจากห้องและเห็นว่ามันทำการบ้าน และตอนที่ฉันกลับมาฉันเห็นว่ามันกำลังทำการบ้าน
ฉันรู้ทันทีเลยว่ามันหยุดทำการบ้านตอนออกไป และตอนกูกลับมามันค่อยทำ กูรู้ทันมึงไอ้เด็กโง่ ว่าไง
พอดีว่า คือหนูอยากจะ
เอ้า มีอะไรก็พูดมาสิ หืม
คือหนูอยากจะ หนูมีเรื่องอะค่ะ อยากจะบอกว่า
มองหน้ากูทำไม มีอะไรก็พูดไปสิ
คือหนูอยากจะ
พูดดีๆ พูดดีๆ มีอะไรก็พูดมาเร็วๆ
พูดไปสิ
เออ อยากพูดอะไรก็พูดสิ นี่พ่อมึงอะ
คือหนู
ชาตินี้จะรู้ไหมเนี่ย โอ้ย กว่าจะพูด ชีวิตโหโห กูบอกให้พูดนะ โอ๊ะ ไอ้นี่นี่
คือ
พี่บอกหนูให้ขอเงินพ่อค่ะ
ก็เป็นได้แค่ในฝัน เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชาย เธอบอกเราไปกันไม่ได้ เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง ให้รับผิดชอบเธอก็ไหว อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย
แค่เราสบตาอยากให้เข็มนาฬิกาเดินช้าๆ เธอต้องไปหรือยัง อยากให้ฝนนานกว่านี้ใจ เธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวัน
พี่จะใช้แมคโครไหม
อะไรนะน้อง
พี่จะใช้แมคโครไหม
ใช่ครับ
เย้ ไม่ใช่แมคโคร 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 แจ็คแมคโคร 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 สะดุดหมาอีกละ
หมา หมา
เสียงอะไร
หมา
อ๋อ เสียงหมานี่เอง ปากไม่ดำไม่มีแรงเดิน โอ๊ย โอ๊ย ทำไมคนแก่เดินโคตรสโลว์ โอ๊ย สะดุดรัก พี่ครับ มึง กูสะดุดรักค่ะ รักเธอนะคะเบฟขา เบฟขา วายเจอผู้สาวคนแก่ กลิ่นดอกมะละกอหอมหวานมันมาก
โอ้ งดงามสวยงามจังเลยค่ะ ป้าอูฐ <laughs> ความสวยงามของโลกใบนี้เป็นสิ่งชั่วคราว และเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ถึงแม้ว่าโลกใบนี้จะรอเจ้า แต่เจ้าก็อย่ารอมันเลย เพราะเวลามันไม่แน่ไม่นอนนะ จริงไหมล่ะคะ <laughs> พลอยเหนื่อยแล้ว พี่ไปคุยกับคนอื่นเถอะ <laughs>
แคปชั่นไม่รู้แคบหมูแน่นอน
Will you still love me when I'm no longer
พูดตรงๆว่าฉันไม่อยากจะเสียเธอไป เฮ้ยไอหมาโง่ กูไปออกไปไง ออกไป โอ๊ยขับรถเหมือนหมา ไม่เห็นกู อะไร มันไม่เห็นกูหรอกไปหน่อยหัวเลิกปากกูทำไม ไม่เห็นกูทำไมล่ะเมื่อกี้เห็นอะ
Can I go where you go? Know that you made me.
วันที่ 14 นี้มีใครมีแผนอะไรบ้างหรือเปล่าจ๊ะมีใครมีไหม มีไหมล่ะ มีไหม มีไหม มีไหมล่ะ เราอะมีไหมฮะ มีไหมล่ะ มีไหม มีครับ มีอีกไหม อะไรนะ
กาว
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 ฮะ
ก็หนูบอกว่ากาวไงคะ
มานี่ขึ้นรถเลยมึง
Down. When I'm with you, when I'm with you, I'm with you, when I'm with you, when I'm with you. I'm with you, when I'm with you, when I'm with you.
I'm with you. When I'm with you.
มึงทำอะไร จะได้เก็บไหมวันเนี้ย โอ้โห น่ารักมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห อุ๊ น้องว่าอะไรครับนี่ โอ้ น้องมันบอกมันอยากกินองุ่นไซมัสคัสน่ะ โอ้ อยากกินองุ่นเหรอครับ อยากกินองุ่นใช่ไหม เฮ้ย
น้องบอกว่าหน้าคุณพี่เหมือนหมาแถวบ้านเลยค่ะ
พูดดีๆ นะ
น้องมันชอบเล่นกับแขกนี่แหละค่ะ ถือสามาเลยค่ะ
โอ้โห จริงปะเนี่ย เราอะอายุเท่าไหร่แล้ว
เออ น้องมันบอกว่าอายุน้อยกว่ามึงอะ อู้ ขอโทษนะคะ ขอโทษ
แม่บอกแล้วไงว่าไม่ให้พูดคำหยาบ เดี๋ยวกูตบปากมึงนะ
อ๋อ
เออ อันนี้น้องเขาว่าอะไรครับนี่
อ๋อ น้องบอกว่าไม่ต้องถามเยอะค่ะ น้องหิวนมอยากนอนแล้วอะค่ะ กินนมนะ กินนมนะมึง กินนมเข้าไปเลยนะ เออ กิน กิน
กิน กิน กินเข้าไปนะมึง
เดี๋ยวตีนะคะ
กินสิ เออ จริงนะ เออ จริง ใช่ ก็บอกแล้ว แล้วพรุ่งนี้มึงจะไปที่ไหนหรอ เออ ยังไม่ได้ดูเลย
แว่นมานี่มา มา แว่นมานี่มา
เออ เรียกผมเหรอครับ เขาเรียกมึงปะ
แว่นมานี่มา
เขาเรียกมึงอะ ไปเรียกเราปะวะ
แว่นมันมานี่มา
ไปดิ
แว่นมานี่มา มาแล้ว มา มา แว่นมานี่มา
เออ เออ
แว่นมานี่มา มา
เออ ครับ
แว่นมาแล้ว
มีอะไรเหรอครับ
อู้ แว่นมานี่มา มา
เออ เฮ้ย พี่
อู้ แว่นมานี่มา
เฮ้ย พี่ นั่นแว่นผม
อู้ พี่ แว่นมาแล้ว
พี่ครับ คืนแว่นผมเหอะ พี่ แว่นผม ผมมองไม่เห็น พี่ครับ
ไปไป มึงอะ ไป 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 ไป
เฮ้ย พี่
แว่นมานี่มา
เฮ้ย พี่
ไปไป
เอ้า อะไรวะ